มันจะนอนเบิ่งหลังเลย
เอก
ฮะ
จบป.ใดนี่
โอ้โห
จบป.6 ทำงานแต่ทำงานสูงครับ เอ้ยใหญ่วะนี่ใหญ่วะนี่ ใหญ่วะนี่บ่
บ่หัวหน้าเอาการไว้ทีละ ได้เยอะเลยถึงดู รับเลยนะ นี่ดูแต่สี คนมีสีอย่างเดียว
บ่ได้เอกว่าบ่ให้ไปไสบ่ได้ให้ไปเฮ็ดเวียกซอยว่าซั่น บ่ซอยผมผมหนีเมื่อได้เพิ่นว่า
ไงดีแล้วบ่สอดได้สูบบ่ได้ ญาติตายเลย ยังลูกเมียบ่มี โอ้ หาเคยที่เดินทางทางเลย
ไม่ทำก็ไม่ได้ครับของเราเองเราก็ต้องทำ เพื่อความปลอดภัยเนาะ
นี่บ่แต่ติดสตงอถล่มก็คือตื่นเลยเด้ หลายเดือนทีเดียวเว้ย ติ๊กติ๊กก็บาดไข้แล้วจืบคือว่าให้ก็ไอ้ว่าเทด้วย ไอ้ก็คือมีลบยิงถล่ม หลายเลือดทีเดียวก็หย่อน
บ่ได้ง่ายเด้อครับบ่ได้ง่ายเด้อชีวิต
เดี๋ยวจักศพหรอบุญ
จะ
เขาบ่ออกประกาศข่าวเลยเนาะ กูว่าแล้วผมว่า
ช่วยไหมช่วยไหม เอกสิพ่อไปอีกสองถังนี่
โอ้ยยังว่าหัวหน้าพ่อก็ยังว่ากันไม่ตัว
เนาะ เอาข้างบนให้ไม่เรียบกันเนาะเก็บข้างบนไปกันนะ นี่ต้องจ่อยอย่างนี้นี่เพราะว่าน้ำตรงนี้มันไหลเข้ามาเนี่ย